ของคนทุกคนเมื่อรวมหมู่รวมคณะกันแล้ว ก็จะได้รับเรื่องราวบีบอัดเข้ามาสู่จิตใจ ครั้นมาอยู่คนเดียว สิ่งเหล่านี้ก็จะคลี่คลายออกมา แต่ถ้าหากไม่ได้เป็นนักภาวนา ก็ย่อมจะยึดถือก่อเกี่ยวกับความนึกคิดที่คลี่คลายออกมานั้น เว้นไว้เสียแต่ว่าตอนที่กำลังนอนหลับเข้านิทราจิตนะ อันนี้ก็จะคลี่คลายออกมาโดยปราศจากการยึดถือก่อเกี่ยวในความนึกคิด ทำให้ได้รับการผ่อนคลาย สำหรับนักภาวนานั้นเมื่อเข้าใจในสิ่งดังกล่าวนี้ เมื่อได้หลับตาเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก จะเป็นเวลา สิบ นาที สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีก็ตาม ก็ย่อมทำเหตุแตกต่างจากสิ่งที่กล่าวมา คือตั้งใจปล่อยวางความนึกคิด การไม่จับยึดสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องราวคลี่คลายออกมา การหันมาเกาะเกี่ยวรู้ลมหายใจเข้าออกที่จมูก รู้ลมประคับประคองลม เหนียวอยู่กับลม โฟกัสมาที่ลม สติสัมปชัญญะก็ขยายมารู้ตัวทั่วรูปร่างกาย แล้วก็จิตก็เกิดสภาพรู้ ตั้งรู้ตรง รู้เต็มกายขึ้นมา หลังจากที่คลี่คลายออกจากการภาวนาแล้ว ก็จะได้รับผลคือจิตแจ่มใสผุดผ่อง ตรงนี้จะปรากฏขึ้นเพราะว่าการนึกคิดต่างๆนั้นก็ทำเหตุแตกต่างจากเดิมที่กล่าวมาคือในช่วงภาวนาไม่ได้ยึดถือก่อเกี่ยวความนึกคิดนั้น จิตที่แจ่มใสผุดผ่องนี้จะทำให้กายละเอียดที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อนี้ มีกำลังวังชาแข็งแรงขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะ ลำพังกายเนื้อนี้อยู่ได้ด้วยกาวลิงกลาหารข้าวก้อนน้ำคำ แต่กายละเอียดนี้จะมีพละพลังขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อได้รับพลังบุญ เพราะฉะนั้นการภาวนานี้เป็นการรวบรวมบุญกุศลคุณงามความดี ที่บำเพ็ญมาด้วยทานศีล เข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำ เกิดผลภาวนาทำให้กายละเอียดนี้ มีกำลังวังชา มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้